ไทยเป็นประเทศเดียวที่รองรับแรงงานไม่มีฝีมือจากลาว กราบทักทายสบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนอีกแล้วจ้า มื้อนี้เนาะออนก็จะมาอ่าขยายความคิดเห็นเนาะ บางคนก็บอกว่าอ่าแรงงานลาวบ่มีฝีมืออะ คันไปไสเขาสิรับบ่ คือแล้วก็เนาะ แล้วก็มีแรงงานลาว กัมพูชา พม่าเนาะ ที่และอ่าคนไทยประเทศไทยประเทศเดียวนะที่รับแรงงานกลุ่มนี้เนาะ ออนก็เป็นคนหนึ่งเช่นกันนะที่บ่มีฝีมือบ่มีหยังเลยเนาะ แต่ว่าเพิ่นรับนั่นเองนะ โอเคจ้าทุกคน ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ออนด้วยนะคะ โอเค โอเคจ้าเข้าเรื่องกันเลยเนาะ คือหลายๆคนก็อาจจะว่าถ้าบ่มีฝีมือเด้ ถ้าบ่มีอีหยังเด้สิไป อ่าจะไปไสจะเรียนภาษุงภาษาบ่จะไปประเทศใดประเทศใดได้เนาะแต่ประเทศไทยแต่ประเทศไทยเพิ่นรองรับนะ เพิ่นรองรับเพราะว่า อ่า ภาษาเนาะภาษามันก็คล้ายคลึงกันวัฒนธรรม แล้วบางคนคนลาวหรือคนไทยเพิ่นก็จะบอกว่า อ่าข้อยก็มีญาติทางฝั่งลาวได้บึคือแบบพ่อแม่หรือว่าปู่ย่าเพิ่นย้ายไปอยู่ฝั่งลาวนั่นเองนะทุกคนเพิ่นก็เลยจะรองรับเป็นพิเศษเนาะคือแบบ อ่าเพิ่นจะให้การช่วยเหลือนั่นเองนะทุกคนอันนี้คือออนบ่ได้เว้าเข้าข้างไผหรือว่าอันนี้คือออนเว้าตามตรงที่ออนเคยเห็นมานั่นเองเนาะออนก็เช่นกันนะทุกคนออนก็มีอ่าคุณคุณย่า คุณปู่คุณย่าเป็นคนไทยแท้เนาะเป็นคนไทยแท้ก็คือ คุณปู่คุณย่าก็คือแม่แม่ของพ่อเนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็เสียไปแล้วเนาะทั้งสองทั้งสองคนเพิ่นเนาะเพิ่นก็เสียไปแล้วเพิ่นก็จากโลกนี้ไปแล้วอ้อนก็มีเชื้อสายเนาะเชื้อสายทางนี้เนาะทางฝั่งไทยส่วนมากก็จะเป็นอ่าฝั่งอีสานเนาะเพราะว่ามันไปมาหาสู่กันได้เนาะแต่ก็คือแบบว่า มีสายเชื้อฝั่งเดียวกันเนาะแต่ว่าที่สำคัญเนาะจุดหลักๆคือที่นี้เนาะคือแบบว่า คนเฮาที่มันบ่มีฝีมือนะทุกคน อ่า คนลาวเนาะว่าหรือไผไผก็แล้วแต่เนาะยังบ่มีฝีมือยังบ่มีอ่า ยังบ่มีเฮ็ดหยังบ่เป็นนั่นเองเนาะเฮ็ดหยังบ่เป็นเลย แต่ไทยเพิ่นเปิดโอกาสให้เข้ามาเฮ็ดได้เพิ่นจะสอนทุกอย่างเนาะคืออ่านะหลักๆเนาะคันเป็นงานร้านอาหารเนาะเพิ่นก็จะสอนในการหั่นผัก รับลูกค้าจดละอ่าจดว่าของเบิดหรือของยังเนาะคันผู้ใดอ่าเขียนเป็นหรืออิหยังก็แล้วแต่เนาะแต่ถ้าเป็นงานพวกอะไหล่รถเนาะเพิ่นก็จะสอนว่าอ่า ให้เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้เนาะ เพิ่นก็จะให้ค่าแรงเนาะ แต่ถ้าเป็นขึ้นไปอะ เพิ่นก็จะเพิ่มค่าแรงให้ขึ้นไปเรื่อยๆนะ คืออย่างที่ออนเห็นเนาะ ออนก็เห็นแบบว่ามีอ้ายเนาะ มีอ้ายเพิ่นก็จะเฮ็ดพวกอะไหล่รถ หรือว่าเพิ่นเฮ็ดโรงกลึง เฮ็ดโรงงานหยังก็แล้วแต่ งานพิมพ์ผ้าบ่ งานเย็บผ้าบ่เนาะ เพิ่นก็จะ แต่ก่อนก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ ออน ออนแบบ อ่า จั่งใดดีอะ คันเทียบใส่ออน ออนคือบ่ได้อยู่ในจุดๆนั้นเนาะ คือออนเฮ็ดงานบ้าน แต่ก่อนออนก็คือบ่เป็นอิหยังเนาะ แบบรีดผ้าซักผ้า แบบเฮ็ดหยังบ่เป็นเลยอะ แบบพับผ้าบ่เรียบร้อยอิหยัง แต่ว่าเรามานี่เนาะ เพิ่นจะสอนให้ฟรีๆเนาะ สอน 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 สอนยังบ่แล้วเนาะ เพิ่นยังให้ สอนยังบ่แล้วเนาะทุกคน เพิ่นยังให้ค่าแรงเราอีกนะ โดยการแบบว่ามีทั้งความรู้ อ่า ได้ทั้งค่าแรงเนาะ คือแบบจากที่บ่เป็นหยังเราก็ขยับขึ้นมาเป็นเนาะ ขึ้นมาเป็นเรื่อยๆเนาะ หลังจากที่แบบอ่านหนังสือก็บ่ค่อยได้เป็นพอปานใดเนาะ เว้าจา อ่า เว้าจา เว้าจาสื่อสารกับ อ่า สังคมเนาะ ก็ยังบ่ค่อยเป็นปานใด กิริยามารยาทก็ยังบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะ คือหลังจากคนที่เขามาอยู่นี่เนาะ จะเป็นเชฟหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่เนาะ เพิ่นสามารถที่จะเป็นได้เนาะ เพิ่นสามารถที่จะเป็นได้ เพราะว่าเพิ่นเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนาะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์หลังจากที่ว่า อ่า อยู่ร้านอาหาร หรือบางคนก็อาจจะนำไปประกอบอาชีพได้เนาะ นำไปประกอบอาชีพ อ่า ไป ไปประกอบธุรกิจอยู่ฝั่งลาวได้ เพราะว่าเพิ่นก็บอกว่า อ่า ได้มาจากฝั่งไทย เพิ่นเรียนรู้จากฝั่งไทยแบบเจ้านายสอน เราก็อยู่ได้หลายหลายปี แล้วก็เริ่มมีเงินเก็บ เริ่มก็แบบ อ่า ไปสร้างหลักปักฐานอยู่ฝั่งลาวเนาะ ไปสร้างหลักปักฐานอยู่ฝั่งลาว นั่นละคือสิ่งที่ทุกคนบ่ว่าจะเป็น อ่า บ่ว่าจะแบบว่า เป็นคนบ่มีความสามารถ เป็นคนบ่มีความรู้อิหยังก็แล้วแต่ ถ้ามาประเทศไทยแล้วเพิ่นจะสอนเนาะ เพิ่นจะสอนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากรู้อยากเห็น แต่ถ้าขยันจริงๆเนาะ เพิ่นก็จะฮักจะหอมนะ อันนี้คือออนบ่ได้ชมหรือว่าหยัง อันนี้ออนคือเว้ามาจากใจจริงๆเนาะ บ่ได้คือแบบ คือคนแบบว่า อ่า คือออนอยากให้รู้ว่า ประเทศไทยเนาะ เพิ่นจะรองรับแรงงานสาม สามสัญชาติเนาะ ลาว กัมพูชา แล้วก็เมียนมาเนาะ คือสามประเทศนี้ ประเทศ สามประเทศหลักๆนี่เนาะ เพิ่นก็จะรองรับ แต่ถ้ามีความ อ่า แต่ถ้าเว้าอ่านออกเขียนเป็นหรือว่าหยังก็ ก็คืออาจจะบ่พ้นลาวเนาะ เพราะว่าลาวเพิ่นก็จะอ่านออกเขียนเป็นกว่า เพราะว่าภาษา อ่า ภาษามันจะคล้ายๆกัน หรือว่าจะเป็นงานก่อสร้างก็แล้วแต่เนาะทุกคน ที่ออนไปเห็นเนาะ ออนเห็นหลายๆคนหลายๆสายงานเนาะที่ออนเห็นน่ะ บางคนก็เฮ็ดเป็นแบบ อ่า คู่สามีภรรยาเนาะ คือแบบได้เงินนะทุกคน ได้เงิน ได้เงินเพราะหยัง เพราะว่า จากที่แบบว่าอ่าอาจจะเป็นตัดเหล็กหรือว่าแบบงานก่อสร้างตามงานก่องานก่อสร้างถนน หรือว่าซ่อมอาคารเนาะหรือว่าท่อหรืออิหยังก็แล้วแต่เนาะออนก็จะมีญาติแล้วก็ถามเนาะว่าเออเขาเฮ็ดงานแบบใดแบบใดเออเขาเขาจะบอกว่าอ่าแบบนั้นแบบนี้เนาะวางท่อแบบนั้นแบบนี้ตามแบบอ่าตามถนนหนทางเนาะมันต้องเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้อ๋อออนก็เลยพอเข้าใจว่าออนแบบออนจะถามว่าที่แรกอะเป็นหยังแหน่คือบ่เป็นหยังเลย ขอแค่คนอ่าคนเว้ารู้เรื่องเนาะทุกคนประเทศไทยเพิ่นขอแค่นี้คนเว้ารู้เรื่อง คนบ่ดื้อคนบ่อ่า คนบ่ขัดเนาะเวลาเพิ่นเว้าหยังคือแบบทำตามเพิ่นเนาะสิ่งที่มันถูกนะ สิ่งที่มันถูกเนาะสิ่งที่มันถูกทำตามเพิ่นบ่ขัดเพิ่นเนาะอ่าเฮ็ดตามเฮ็ดตรงตามเวลาเนาะบ่มาสายบ่หยังคือการเข้างานหรือหยังก็แล้วแต่เนาะคือบอกเลยว่าออนนะ ออนภูมิใจจุดๆนี้คือออนถ้าบ่มีประเทศไทยเนาะป่านนี้ออนก็คือจะได้อ่าหากบหาเขียดขายตามอ่าตามหมู่บ้านต่างๆเนาะตอนคันถ้าว่าแรงอ่าถ้าว่าคนไทยเพิ่นจะบ่รับเนาะตอนนี้ออนก็คือสิไปหาหั้นหานี่ขายเนาะคือจะบ่ได้มานั่งเว้าแบบนี้นะแล้วก็คนอื่นก็คือสิบ่ได้มารู้ว่าเอออ่าคนนี้คือออนเนาะคนนี้คือออนแล้วก็อ่าสู้ชีวิตมาแบบนั้นแบบนี้เนาะแต่ปัจจุบันนี้เราก็เริ่มจะมีอ่าสัอ่าฐานะที่ดีขึ้น การเงินการบ่ว่าจะว่าบ่ได้ถึงว่าจะรวยหรือว่าหยังก็แล้วแต่เนาะคือบอกเลยบอกได้เลยว่าเราจะเป็นคนที่ดีให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นโปรดเพิ่นเปิดโอกาสให้เนาะเพิ่นเปิดโอกาสให้จากที่เด็กน้อยคนหนึ่งจะบ่ได้เป็นอิหยังเนาะบ่ได้รู้อิหยังบ่ได้รู้สถานที่บ่ได้รู้ภาษาอ่าบ่ได้ค่อยรู้อ่ากิริยามารยาทเนาะแต่เพิ่นก็สอนทุกสิ่งทุกอย่าง จากที่เราบ่ได้เป็นเป็นหยังเลยอะบ่ได้เป็นหยังเลยจริงๆเป็นแบบว่าแทบจะบ่ได้เป็นหยังอะแต่ว่าเพิ่นจะเพิ่นจะรับเนาะขอแค่ขอแค่มีสมอง ขอแค่เข้าใจสิ่งที่เพิ่นเว้านะทุกคน ขอแค่เข้าใจสิ่งที่เพิ่นเว้า ขอแค่ทำตามเพิ่นเนาะ เพิ่นจะสอนทุกอย่างสิ่งที่เราอยากรู้สิ่งที่เราอยากเห็น สิ่งที่เราอยากเรียนรู้เพิ่นจะบอก เพิ่นจะสอน เพิ่นจะบ่ขี้ถี่ความรู้เพิ่นจะบ่ขี้ถี่อ่า ความรู้หรือว่าเพิ่นจะบ่ขี้ถี่ที่จะสอนให้เราแบบฟรีๆเนาะ เพิ่นจะบ่ได้สิอ่า แต่ว่าเพิ่นแค่สอนเราแล้วเราก็ได้เงินเดือนนะ สิ่งตอบแทนเนาะ สิ่งตอบแทนคือเราได้เงินเดือน นี่แหละสิ่งที่มันดีที่สุดสำหรับแรงงานลาว แรงงานกัมพูชา แรงงานอ่าเมียนมาก็แล้วแต่เนาะ นี่แหละสิ่งที่มันยิ่งใหญ่เนาะ และก็เฮ็ดให้ครอบครัวมีอยู่มีกินเท่าทุกวันนี้เนาะ คือแบบ โอ้โฮ หลายๆท่านหลายๆคนน่ะ มีชีวิตดีขึ้นเพราะประเทศไทยหลายมากๆเลย อันนี้คือออนบ่ได้ชมหรือว่าอิหยังเนาะ อันนี้คือมันเป็นจุดจุดที่ เฮ็ดให้หลายๆ คนอยากหลั่งไหลมาประเทศไทยแล้วบ่มีความสามารถแต่ก็มาได้ ขอแค่เป็นคนฮู้ เป็นคนดี เป็นอ่า เป็นคนขยันหมั่นเพียร บ่ขี้ลักมักฉก บ่อ่าสร้างวีรกรรมให้ประเทศเขามันอ่าเกิดความวุ่นวายนั่นเองเนาะ ขอแค่อยู่ตามกฎหมาย อยู่อ่าอยู่ตามสิ่งที่เพิ่นวางไว้เนาะ เฮ็ดหยังให้มันถูกกฎหมาย ก็สามารถที่จะอยู่กับเพิ่นได้ ก็สามารถที่จะเรียนรู้สิ่งที่เพิ่นสอนให้เฮาได้ โดยความแบบว่าเต็มใจ แล้วก็โดยความแบบยินดีของเฮานั่นเองเนาะ โอเคจ้ะ คลิปนี้เนาะ ออนก็ต้องบ่มีหยังหลายเนาะ แค่แค่แบบว่าอ่ามาเว้าว่า เออ แบบว่า ถ้าบ่มีถ้าบ่มีประเทศไทยที่รองรับคนอ่าแรงงานที่บ่มีความสามารถ ตอนนี้ออนก็คือสิได้ไปหาขุดกะปู หรือไปหากบหาเขียดขายถุงละอ่าประมาณยี่สิบบาท สามสิบบาท หรือ สี่สิบบาทเลยเนาะปานนี้ก็คือสิแบบว่า อ่า หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินนั่นเองนะทุกคนบ่ได้คือจะบ่ได้มานั่งว่าบัดนี้ชีวิตก็คือสิยุ่งยากหลายกว่านี้เนาะโอเคจ้าคลิปนี้เนาะออนก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้าถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าบ่ม่วนอกบ่ม่วนใจหรือว่าบ่ถูกใจผู้ใดเนาะก็สามารถติเตียนออนได้เด้อออนก็จะรับฟังทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่ พี่ๆ เอฟ ซี ได้แนะนำมาหรือได้อ่าคอมเมนต์หรือว่าหยังก็แล้วแต่เนาะออนก็จะเอาไปพิจารณาแล้วก็เอาไปแก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นนั่นเองจ้า โอเคเนาะคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ออนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ